ถือว่าลูกหลาน เช่น คุณเอกชัย คุณเกียบ คุณสุภาวดี คุณอานัท ที่เป็นลูกเป็นหลาน เป็นเครือญาติพร้อมญาติพี่น้อง ได้เฮ็ดบุญไปหาส่งผลาไปให้ ได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาขี้แกงแสดงพระสัทธรรมเทศนาในมื้อนี้ ก็ขอฝากหลักธรรมให้พ่อญาติแม่โยมชาวบ้านหนองฉนวนของพวกเฮา ได้ไปประพฤติปฏิบัติในหลักธรรม ก็คือทำคุณงามความดี พระที่ดีก็คือพระในบ้านนะ พ่อญาติแม่โยมนะ จะไปทำบุญนี่ พระวัดใดดี พระวัดนี่ปฏิบัติดี ไปเฮาซื้อแต่แนวดีๆ ไปถวายพระ แต่พระอยู่ในบ้านล่ะ บ่เคยเบิ่งเพิ่น บ่เคยซื้อข้าวซื้อน้ำให้เพิ่นกินนี่ บุญนั้นก็จะไม่เกิดแก่เรา บางท่านบางคน พอทายกเพิ่นบอกว่านี่ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว มีบิดามารดาเป็นต้น อย่างนี้นี่ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนี่ และยังมีชีวิตอยู่ บุญนั้นก็จะเกิดนะญาติโยมนะ ย้อนกลับมาหาเรา ในมื้อนี้ก็ถือว่าได้นิมนต์พระมาขี้แกงแสดงพระสัทธรรมเทศนาในมื้อนี้เนาะ อาตมาก็สิได้ฟ้าวกลับไปให้บุญผู้ที่เพิ่นตายไปอีกอยู่ที่บ้านหนองแวง เพราะว่าอาตมานี่ได้ขึ้นมาเป็นสมภารหรือว่าเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี ไปๆ มาๆ พ่อญาติแม่โยมอาจสิบ่ค่อยเห็นอาตมาอยู่วัด เพราะว่าอาตมามีสองวัด ก็คือวัดไพรีพินาศอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด ก็ไปๆ มาๆ มาบริหารให้เพิ่น ฉะนั้นก็สิขอฝากพ่อญาติแม่โยมชาวตำบลทรัพย์สีทองของพวกเฮา ก็คือประเพณีบุญเดือน 3 อันนี้ฝากข่าวสารให้พ่อญาติแม่โยมชาวบ้านหนองฉนวน อาจสิเห็นป้ายติดอยู่นำทางแยกต่างๆ บุญเดือน 3 ก็คือวันที่ 7 8 9 กุมภาพันธ์ 2568 เด้อพ่อญาติแม่โยม ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญ อยากไปเที่ยวงานบุญเดือน 3 ไปฟ้อนอยู่ศาลปู่ด้วงย่าดี ไปเบิ่งหมอลำนำกัน หรือว่าผู้ใดดวงบ่ดี อยากจะไปสะเดาะเคราะห์ อยากสิไปบนไปบานองค์พระธาตุ ไปเขียนชื่อห่มผ้าองค์พระธาตุนำกัน เป็นหยังจั่งค่อยว่าจั่งซั้นเนาะ ประเพณีบุญเดือน 3 เช่นพระธาตุพนม พระธาตุนาดูน พระธาตุใหญ่ๆ ต่างๆ เพิ่นก็เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญห่มผ้าจั่งซี้ ฉะนั้นชาวตำบลทรัพย์สีทองของพวกเฮาถือว่าเฮามีองค์พระธาตุอยู่ เฮาก็ไปห่มผ้าพระธาตุนำกันเด้อ พ่อญาติแม่โยมเด้อ บัดนี้ การขี้แกงแสดงพระสัทธรรมเทศนาก็เอาตั้งแต่เนื้อๆ มันก็พอละเนาะ พ่อญาติแม่โยม คันว่าไปหลาย ญาติโยมอาจสิเบื่อ อาจสิหน่าย อาจสิบ่ฟัง เพราะว่าเคยฟังธรรมะ ฟังพระหลายๆ องค์เพิ่นเทศน์มา ได้ฟังอยู่เรื่อยๆ ความประสงค์แล้วทางคณะท่านเจ้าภาพ นิมนต์มามื้อนี้เพิ่นก็สิได้ไปเอิ้นไปเชิญเอาดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อเตือน คินไธสง ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว ให้กลับเข้ามาสู่หอสู่ห้อง เพื่อรับเอากองบุญกองกุศลเนาะ เอาบัดนี้ทางคณะท่านเจ้าภาพเด้อ เข้ามาเด้อ บัดนี้ที่มีรายชื่อ พาเข้ามาตั้งกลาง เดี๋ยวอาตมาสิบอก เดี๋ยวทดสอบเสียงจักหน่อยก่อนเนาะแม่เนาะ
สาธุ
คันเทศน์หลงคีย์อย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยหัวก็สิเซาไข้ ย้านบ่ถืกคีย์อยู่มื้อนี้